อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคก็เข้ามาเลยห้องนอนก็ อันนี้ก็คือวิววิวอันแรกนะครับ ที่เราเห็นก็คือ จะเห็นวิวรถไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับโอเคแล้วเราก็จะเห็นซอยด้วยหน้าหน้าปากซอยเนี่ย ถ้าเข้ามานะครับเข้ามาใกล้ๆก็ได้เออ นี่คือซอยสุขุมวิทหน้าปากซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะครับ อันนี้คือเราก็เห็นวิวรถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้ามาพอดีนะครับ เห็นไหม รถไฟฟ้านั้นมาพอดีนะครับ ก็ในห้องนอนคือติดอยู่แนววิวรถไฟฟ้า ก็ในห้องนอนก็คือก็ จะมีชุดชุดเตียงที่นอนให้แล้วก็มีอันนี้คือหลอดไฟ แอล อี ดี นะ ซึ่งความจริงแล้วก็คือมันสามารถเปิดควบคุมผ่านรีโมทได้ ก็จะมีโหมดต่างๆ แต่นี่คือกลางวันเนอะมันมองไม่เห็น ก็ถ้าถ้าตอนกลางคืนก็คือเปิดแล้วก็จะมีไฟเป็น แอล อี ดี อยู่ด้านหลัง อันนี้เป็นกรอบรูป แอล อี ดี ด้านหลัง ก็มีไฟกระพริบหรือไฟคาโน่นนี่อะไรต่างๆ จะมีลูกเล่นมันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีตรงหัวเตียงก็คือมีชุด ชาร์จแบตแล้วก็เก็บของได้ สแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับ เก็บตรงนั้นนะเก็บของนะครับชาร์จแบตแบบไร้สายนะครับ ตรงโน้น ส่วนอันนี้ก็ทางฝั่งนี้ อ่าตีฝั่งโน้นอ่าก็คือตรงนี้คือก็จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าที่ ต่างๆตรงนี้นะไซส์นี้นะ แล้วก็เอ่อนี่คือชุดโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็จะมีกระจกกระจกนี้ก็คือเป็น แบบ แอล อี ดี นะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้ ก็ภายในห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแอร์อยู่ด้านนี้นะครับอ่า เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แอร์ก็นอนตรงนี้ได้ก็คือครบครบพร้อมนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ชุดตรงห้องครัวกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงห้องนอนก็จะจะมาประมาณนี้นะ ก็คือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบพร้อมหมดนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย โอเค